DIY แบตสำรองนะครับ 10,000 มิลลิแอมด้วยงบ 230 บาทนะครับ รวมแบตเตอรี่ด้วยนะครับ คลิปนี้ครับ หลายคนนะครับที่มีคำถามอยู่ในใจนะครับว่า powerbank นะครับสามารถประกอบใช้เองได้ไหมนะครับ หลายคนที่อยากประกอบแบตสำรองนะครับใช้เองนะครับ แล้วไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ไม่มีความรู้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการประกอบแบตสำรองใช้เอง 10,000 มิลลิแอมนะครับ แบบไม่ต้องมีความรู้ก็สามารถผลิตแบตสำรองนำมาใช้เองได้ แล้วก็ถูกกว่าแบรนด์ในท้องตลาดครึ่งหนึ่งด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมพร้อมกันได้เลยครับ ครับผมและตอนนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับจะมีแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับ ตัวอันดับแรกนะครับ พระเอกของเรานะครับก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ เป็น รหัสนะครับ 18650 นะครับ 3.7 โวลต์นะครับ มิลลิแอมอยู่ที่ 3,600 มิลลิแอมนะครับ ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับ ก็จะรวมเป็น 10,000 กับอีก 200 มิลลิแอมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นกล่องแบตเตอรี่นะครับ ที่เป็นโมดูลที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ มีขั้วมาให้เลยนะครับ ใครก็สามารถประกอบได้นะครับ โดยการใส่ขั้วให้ถูกต้องนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ที่สำคัญมิลลิแอมของแบตเตอรี่นะครับ จะต้องได้มาตรฐานนะครับ มีมอก.นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ วิธีการใส่ก็ง่ายๆครับ แค่ใส่ตาม ลักษณะของเขานะครับ อย่าใส่ผิดด้านนะครับ กล่องตัวนี้จะเสียทันทีนะครับ ถ้าใส่ผิดด้านนะครับ เพียงเท่านี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ มีช่องชาร์จนะครับ เป็นไมโคร แล้วก็มี Type C นะครับ เป็นช่องชาร์จ สามารถตรวจเช็คแบตเตอรี่ได้นะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้ นี่ครับ แบต 100% นะครับ ถ้ามุติเราใช้ไปแล้วก็จะเหลือ 75 เหลือ 50 เหลือ 25 แบบนี้นะครับ แล้วก็สำคัญคือมีไฟฉายด้วยครับ กด 2 ทีนะครับ เป็นไฟฉาย ปิดไฟฉายได้ แล้วก็มีช่องชาร์จ อีก 2 ช่องนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดไป เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้กล่องที่เป็นแบตเตอรี่สำรอง เอาไว้ใช้งานง่ายๆ แบบนี้เลย เสร็จแล้วแบตสำรอง ง่ายมากนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ไม่ต้องมีความรู้ก็สามารถ ผลิตแบตสำรองเอาไว้ใช้เองได้ง่ายๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการประกอบแบตเตอรี่สำรอง power bank นะครับ ที่เอาไว้ใช้เองนะครับ แบบนี้ จึ๊กนี่ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดหัวใจ แล้วแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆด้วยนะครับ และถ้ามีคำถามก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ